สวัสดีจ้า พี่ๆทุกท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดตุ๋นขาหมูค่ะเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอก น้ำมันเอาไว้ทอดทอดขาหมูก่อนค่ะ แล้วก็มีกระเทียมทุบขาหมูสองชิ้นค่ะสองชิ้นตุ้งแล้วก็มีน้ำตาลปึก ซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานค่ะ แล้วก็แม็กกี้ อันนี้ก็มีผักกาดดองด้วย แต่ว่าจะใส่ทีหลัง แต่เราใช้หม้ออบลมนะคะ ใช้เวลาสามสิบนาที ก็ไฟประมาณแบบตุ๋นไปเรื่อยๆ ไปประมาณระดับสามค่ะจ้ะโอเค เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนต่อไป นี่ค่ะกระเทียมลงไป นี่ เจียวให้มันหอมนิดนึงนะคะแป๊บนึงให้มันหอม เปลี่ยนบรรยากาศมั่งกินแต่ของเผ็ดๆอะไรกันเลย ขอกินแบบ อะไรที่มันขยายพุงมั่ง <laughs> นะคะอืมหอมแล้วค่ะเอืออ้าแสบตาอืมอันนี้ก็ตอนนี้ก็ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะลดไฟลงให้มันเหลือระดับเจ็ดมันจะได้แบบไม่กระเด็นมากว้ายแป๊บหนึ่งนะคะเด้อกระเด็นละนี่ค่ะ ทอดให้หนังมันตึงนิดนึงให้หนังตึงนะคะ มันจะได้แบบไม่เละนี่อืมอืมจ้ะได้การละ เติมน้ำเลยค่ะทีนี้เติมน้ำกันลงไปค่ะโอ้ นี่ค่ะ ใส่รสดีลงไปด้วยหนึ่งก้อนนะคะ น้ำตาลไว้ใส่ทีหลัง ชิมก่อนค่ะ ต้มให้สุกแล้วค่อยเราก็ปิดค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะจ้า แล้วแต่มัก ถูกสีใส่อันนี้นะ ใส่แม็กกี้นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานค่ะ ช้อนชาหนึ่งเพื่อให้ได้สีสันนะคะ นะคะนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็ชิมนะคะ ชิมว่ามันรสชาติเราหรือเปล่า อืม ใส่อันนี้นึงซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เนี่ย สู้ สู้โอเค นี่ค่ะ หม้ออบลมเนาะ ก็จะปิดฟึบหมุนอย่างนี้ ใช้เวลาสามสิบนาทีค่ะ ตุ๋นนะคะ สามสิบนาทีค่ะ ต้องให้อันนี้มันเด้งขึ้นก่อนเราถึงจะเราถึงจะทำการตั้งเวลานะคะ เด้งไหมอ๋อ ยังไม่เด้ง โอเค โอเค ตั้งเวลาเลย เอ้ย ลดไฟลงให้มันเหลือสามนะคะ ให้มันอ่อนๆไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟู่ มันจะระเบิด <laughs> อืม ตั้งเวลาเนาะ ตั้งเวลา เอาสามสิบนาที สอง สามสิบ โอเค ตั้งเวลาสามสิบนาที อีกสามสิบนาทีมาดูกันค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงเด้อค่ะเด้อ มันจะเป็นตาแซ่บบ่นี่ค่ะหน้าตาเนาะ หน้าตา ตุ๋นขาหมูค่ะ แอบใส่พริกไทยเม็ดที่หลังน้ำ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะนิ่มๆปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะ อืม อร่อย เพราะว่า <coughs> ใส่ผักกาดลงไปนะ มันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ แล้วก็พอดีกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ฝากด้วยเด้อค่ะเด้อ ขาหมูตุ๋นค่ะ กินเผ็ดๆมา ทุกวันแล้ววันนี้กินแบบ ไม่เผ็ดมั่งค่ะ อะไรมั่งเนาะ จ้า แค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ตกลาวแน่ตกไทยแน่ก็ขอโทษด้วยขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าอั่นบ่บ่ภาษาไทยบ่ถ่องค่ะ ถ้าอีสานเลยก็สิดีมาก <laughs> โอเคจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ